รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด เราจะมาพบกันนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลซึ่งในสัปดาห์นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับโดยจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางการดำเนินงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมในเรื่องของการทำนาให้กับเกษตรกรโดยตรงซึ่งเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตและยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางจนได้รับรางวัลบริการภาครัฐดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งหน่วยงานนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรก่อนอื่นครับอยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามสาระดีๆจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กันก่อนท่านสมชายชาญณรงค์กุลจากช่วงนี้และเดี๋ยวกลับไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องการทำการเกษตรนั้นสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การดูเรื่องพื้นที่ เรื่องพื้นที่ที่เหมาะสมกับทางการเกษตรหากจะปลูกข้าวพื้นที่นั้นต้องเหมาะสมในการปลูกข้าวหากจะทำไม้ผลพื้นที่นั้นต้องปลูกเหมาะสมกับการทำไม้ผลเรารู้ได้อย่างไรว่าเหมาะสมอย่างไรก็ต้องดูข้อมูลทางวิชาการนะครับว่าสภาพดินเป็นยังไงพื้นที่เป็นยังไงมีน้ำพอหรือไม่ และสำคัญที่สุดนะครับมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับว่าการเริ่มต้นที่ดีนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งเช่นเดียวกันครับการทำนาการปลูกข้าวถ้าหากมีเมล็ดพันธุ์ดีมีการจัดการที่ดีนะครับเราสามารถได้รับชัยชนะไปแล้วมากกว่าครึ่งผมยกตัวอย่างเช่นนิคมสหกรณ์สวรรคโลกนิคมสหกรณ์แห่งนี้ครับเป็นตัวอย่างของการทำงานแบบมีส่วนร่วมร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันรับผิดชอบและสุดท้ายร่วมกันได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนี่เป็นหลักการพื้นฐานของงานสหกรณ์ การทำการเกษตรการทำปลูกข้าวเริ่มต้นจากการเลือกพันธุ์เลือกพื้นที่เลือกวิธีการปลูกที่เหมาะสมเลือกการจัดการที่ดีผลผลิตออกมาก็มีการนำไปขายร่วมกันมีการมีโรงสีมีกิจการร่วมกันเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้นะครับที่จะนำมาซึ่งความผาสุกของหมู่มวลสมาชิกที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ความจำเป็นที่ต้องใช้ในปัจจัยการผลิตไม่ว่าปุ๋ยยา หรือว่าสารเคมีต่างๆที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากเรารู้จักวิธีใช้ที่เหมาะสมเลือกใช้ตามความจำเป็นเราก็มีนักวิชาการมีข้อมูลทางวิชาการที่จะให้การสนับสนุนสหกรณ์ทั้งหลายที่จะเข้าไปถึงเป้าหมายต่างๆเหล่านี้ได้สหกรณ์นิคมเช่นนี้ก็เดียวกันนะครับเป็นอีกสหกรณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานร่วมกับทางสมาชิกสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ทุกคนเข้ามาทำงานร่วมกันมีความเข้าใจร่วมกัน ไปในทิศทางเดียวกันแล้วร่วมมือกันผลสุดท้ายเราได้ผลสำเร็จที่ดีนะครับฝากไว้นะครับวันนี้เราจะทำการเกษตรอย่างที่เคยเป็นโดยที่ปู่ย่าตายายหรือคนโบราณโบราณอาจจะทำมาอย่างไรก็ตามแต่สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนนะครับสภาพแวดล้อมดินมีสภาพที่มีการใช้งานมานานอาจต้องมีการปรับปรุงบำรุงบ้างซึ่งต่างเหล่านี้นะครับที่นำมาซึ่งความสำเร็จในการทำการเกษตรอย่างแท้จริงและสำคัญสุดท้ายการจัดการลักษณะกลุ่มการจัดการเพื่อเสริมสร้างพลังของกลุ่มเสริมสร้างความเป็นอยู่ดีร่วมกันช่วยเหลือกันหนึ่งพลังก็หนึ่งความแข็งเข้มแข็งสิบพลังก็สิบความเข้มแข็งเรามีพลังรวมกันเป็นร้อยเป็นพันนั่นคือความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นระบบสหกรณ์ช่วยท่านได้ครับ
ตอนนี้เอกก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับผอ.ธีรพลสวัสดิวิทยายงแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยนะคะเรามีเรื่องต้องคุยกันเพียบเลยล่ะค่ะ เพราะเอ๋ทราบมาว่าที่นี่นะคะมีการดำเนินโครงการการเพิ่มผลิตภาพการผลิตข้าวในพื้นที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลก โดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง และทราบมาว่าประสบความสำเร็จถึงขนาดได้รับรางวัลการบริการภาครัฐดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แบบนี้ต้องเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าความเป็นมาของโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
สำหรับความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ เนื่องจากว่า เกษตรกรในพื้นที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลก นะครับ ซึ่งมีพื้นที่ดูแล เกษตรกรทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น ไร่นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำนา นะครับ ระยะหลังนี้เราสังเกตว่า พื้นที่ทำนาในนิคมสหกรณ์สวรรคโลกเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับการจัดโซนนิ่งจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยให้เป็น พื้นที่เหมาะสมการปลูกข้าวนะครับ แต่ว่าระยะหลังนี่เกษตรกรที่ทำนาเนี่ย จะมีการทำนา ถึงปีละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ซึ่ง แล้วก็ได้ผลผลิตก็เยอะแล้วก็มีรายได้จากการขายผลผลิตก็ แต่ละ ฤดูการผลิตก็เยอะพอสมควร แต่ว่า เกษตรกรมักจะบ่นอยู่เสมอว่า ทำไมไม่พอใช้หนี้ นะครับทำไมไม่มีเงินเหลือ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เลย ได้เกิดเป็นปัญหาที่น่าสนใจนะครับ ทางนิคมก็เลย ลงพื้นที่เพื่อสำรวจสภาวะความเป็นอยู่ของ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ จากการสำรวจข้อมูลก็พบว่าการทำนาของเกษตรกรในพื้นที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลกที่ผ่านมานั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำนาได้ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แต่ปรากฏว่าต้นทุนในการทำนาเนี่ยสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ในขณะเดียวกันผลผลิตเองก็ไม่เพิ่มแล้วก็หรือเพิ่มนิดหน่อยนะครับทำให้เกษตรกร หลายรายเริ่ม เปลี่ยนอาชีพจากการทำนา ไปปลูกอ้อยมากขึ้นนะครับก็เลย เป็นสาเหตุหนึ่งว่าเราต้องมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมสมาชิกต้องเปลี่ยนอาชีพสุดท้ายเนี่ยก็เลยมาวิเคราะห์ดู ปรากฏว่าต้นทุนการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มาจาก การใช้สารเคมีเป็นหลักนะครับการทำนาของสมาชิกเนี่ยหน่วยงานราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำนาเนี่ยปรากฏว่าต่างคนต่างเข้าไปช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านพัฒนาที่ดินก็ดีทางด้านชลประทานก็ดีนะครับ หรือแม้แต่สหกรณ์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของเกษตรกรเองเนี่ยก็ ก็ต่างคนต่างทำนะครับแล้วก็ ผลผลประโยชน์ที่ได้คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเกษตรกรก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทำนาเนี่ย เรามาทำงานร่วมกันใช้แผนงานร่วมกันใช้งบประมาณใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
คิดว่ามันจะเกิดการประหยัดแล้วก็ช่วยสมาชิกได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือ ในตัวเกษตรกรเองนะครับ ขาดองค์ความรู้นะครับในการทำทำนาเช่น ขาดการวิเคราะห์ดิน การความรู้ในเรื่องการใช้ปุ๋ย นะครับการกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติอย่างนี้เขาก็ไม่ใช้กันใช้ยาเคมีหมดนะครับนะครับมันจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ที่ เราได้คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นผอ.บอกว่ามีการทำงานร่วมกันในหลายๆหน่วยงานเลยอยากทราบว่ามีหน่วยงานใดบ้างคะ
ครับผม ครับหน่วยงานหลักๆที่เราทำร่วมกันก็คือ อันดับแรกก็คือนิคมนี่แหละครับว่านิคมนี่ ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองนิคมนะครับดูแลเกษตรกรหรือว่าสมาชิกทั้งหมดในเขตนิคมเนี่ยหน่วยงานที่สองก็คือสหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถาบันเป็นนิติบุคคล เป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาตามกฎหมายสหกรณ์เป็นสถาบันของเกษตรกรนะครับและอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองของกรมชลประทานนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลในเรื่องน้ำที่ใช้ในการทำนา แล้วก็หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสถานีพัฒนาพัฒนาที่ดินสุโขทัยนะครับ ซึ่งมีบทบาทในเรื่องการแนะนำการใช้ดินใช้ปุ๋ยวิเคราะห์ดินให้สมาชิกนะครับ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญก็คือ ศูนย์บริหารจัดการศัตรูพืชจังหวัดพิษณุโลกของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ซึ่งมีบทบาทในเรื่อง การส่งเสริมช่วยเหลือให้เกษตรกรได้ใช้สารธรรมชาติในการกำจัดศัตรูพืชศัตรูข้าวในนาด้วยนะครับ
ผอ.คะแล้วแบบนี้มีวิธีการคัดเลือกเกษตรกรเข้ามาร่วมโครงการยังไงเหรอคะ
อ๋อเราก็คัดเลือกโดย ทางนิคม ร่วมกับสหกรณ์นิคมนะครับแล้วก็คัดเลือกเกษตรกรที่มีความพร้อมที่จะร่วมโครงการนะครับ ในปีห้าสี่เราคัดเลือกสิบครอบครัว
ค่ะ
นะครับโดยที่เอาเลือกคนที่มีความพร้อมที่สุดก่อน ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ในปีต่อไปนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เป็นการทำงานร่วมกันถึง ห้า หน่วยงานเลยทีเดียว แต่เอ๋ยังสงสัยอยู่เลยละค่ะว่ามีตั้ง ห้า หน่วยงาน แล้วมีการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบกันอย่างไร แบบนี้เห็นทีต้องรบกวนผอ.พาไปคุยกับผู้แทนของแต่ละหน่วยงานหน่อยแล้วละค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ไปกันเลยค่ะ
สำหรับฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองนะครับก็จะสังกัดโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสุโขทัย สำนักชลประทานที่สี่นะครับ ก็จะได้เข้ามาร่วมบูรณาการนะครับกับหน่วยงานซึ่งทางท่านผอ.นิคม สหกรณ์สวรรคโลกนะครับก็ได้เป็นผู้ริเริ่ม ในเรื่องของ แนวทางนะครับ ที่จะพัฒนาและปรับปรุงการทำนาข้าวของสมาชิกนะครับ ก็ได้ปรึกษาหารือและเข้าร่วมประชุมกันในแต่ละโอกาสนะครับในเรื่องการพิจารณาหาแนวทางที่จะให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของดิน พืชและน้ำนะครับ ว่ามาพิจารณาจะหาแนวทางร่วมกันอย่างไรให้มันเกิดอย่างบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
กรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่หลักที่จะเข้ามาสนับสนุน ในส่วนขององค์ความรู้ที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้เป็นเรื่องของการ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักการ วิเคราะห์ดิน ให้พี่น้องเกษตรกรในโครงการเนี่ยเก็บตัวอย่างดินส่งไปที่สถานีพัฒนาที่ดินสุโขทัย เราจะรู้ปริมาณธาตุอาหารมีปริมาณธาตุอาหารอยู่ในดินเท่าไหร่ สำคัญต่อจากเนื่องต่อเนื่องลงไปก็คือว่าจะลดต้นทุนได้ เมื่อรู้ว่าในดินมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่แล้วเนี่ยสำคัญมากที่สุดก็คือ รู้ว่าจะต้องใส่ ปุ๋ยเพิ่มเติมลงไปในดินใน อัตรากี่กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยควรจะเป็นสูตรไหน อันนี้เป็นงานพื้นฐานสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการลด ต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรในเขตนิคม
ทางศูนย์บริหารจัดการศัตรูพืชพิษณุโลกนะครับแล้วก็ร่วมกับศูนย์โรงเรียนข้าวบ้านของกล้วยนะครับก็ นำ วิวัฒนาการด้านสารชีวพันธุ์มาใช้นะครับแล้วก็ได้ผลดีนะครับลดต้นทุนการผลิตต่างๆนะครับแล้วก็ได้ผลดีและสุขภาพของเกษตรกรดีขึ้นที่ศูนย์ก็จะ ให้ความรู้นะครับกับเกษตรกรของที่นี่นะครับในเรื่องของการผลิตสารชีวพันธุ์ต่างๆเพื่อเกษตรกรมีทางเลือกในการพัฒนาตัวเองนะครับในการลดใช้สารเคมี
พี่สุเทพคะและบทบาทการทำงานอย่างบูรณาการของสหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัดนี้มีบทบาทคืออะไรหรอคะ
อ๋อบทบาทของสหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัดนะครับก็ได้ร่วมกับหน่วยงานอีกห้าหน่วยงานครับคือท่าน ทางนิคมนะครับทาง พัฒนาที่ดินนะครับทาง ของกรมชลประทานนะครับ แล้วก็ทางเกษตรนะครับในส่วนของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ครอบครัวนะครับ
อืม
ก็จัดเป็นเป็นกลุ่มนะครับมีทั้งหมดสิบหกกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตอนนี้ในการที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จัด จากคัดเลือกจากสมาชิกแต่ละกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการลดทำนาแบบลดต้นทุนนะครับก็ทางสหกรณ์ก็ได้ส่งเสริมในเรื่องสินเชื่อนะครับเงินทุนนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยฮอร์โมนแล้วก็ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ได้จัดการอบรมให้กับสมาชิกร่วมกับทางหน่วยงานทั้งห้าหน่วยงานนี่แหละครับมาก็มาโดยเอาสมาชิกมาเข้าร่วมการรับฟังนะครับในแต่ละครั้งเพื่อให้สมาชิกได้อยู่ดีกินดีต่อไปครับ
มาที่ผอ.กันบ้างดีกว่าค่ะแล้วบทบาทการทำงานอย่างบูรณาการของนิคมสหกรณ์สวรรคโลกล่ะคะ
ครับผม
บทบาทคืออะไรเหรอคะผอ.คะ
ครับบทบาทของนิคมก็คือ เราเป็นหน่วยประสานงานให้ทุกหน่วยงานมารวมกัน นะครับโดยบูรณาการแผนปฏิบัติงานงบประมาณทรัพยากรทั้งหมดของทั้งห้าหน่วยงานเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ทาง นิคมก็จะเป็นศูนย์ประสานงานให้แล้วก็เป็นศูนย์ เรียกคล้ายๆว่าเป็นศูนย์ของ สมาชิกที่ร่วมโครงการที่จะติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆรวมทั้ง เป็นหน่วยงานในการ จัดอบรมนะครับ ช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆทั้งห้าหน่วยงานครับ
อืมค่ะ และผลลัพธ์หลังจากที่ดำเนินโครงการไปแล้วนี่เป็นอย่างไรบ้างเหรอคะผอ.
ครับสำหรับผลลัพธ์นี้ก็ เท่าที่เรา ตรวจสอบเอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับ คือวัตถุประสงค์หลักเราต้องการที่จะลดต้นทุนการผลิตนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อสิ้นโครงการเนี่ย จากการวิเคราะห์ตัวเลขปรากฏว่า ต้นทุนการผลิตของสมาชิก ที่ร่วมโครงการสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึงร้อยละยี่สิบสองทีเดียวครับนับว่าประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับก็ คงจะต้องมีการขยายโครงการนี้ออกไป ให้มากขึ้นให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นครับนอกจากนั้นเกษตรกรก็มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับสุขภาพดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ
โอ้โห จากการทำงานนะคะของทั้งห้าหน่วยงานก็สามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ค่ะ นั่นก็คือการลดต้นทุนการผลิตและสามารถเพิ่มผลผลิตนะคะ
ครับผม
ต่อไร่ในอัตราที่สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตของเกษตรกรที่ลงทุนไปนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
แหมฟังคำยืนยันจากท่านผอ.แล้วก็พี่ผู้แทนจากหน่วยงานไปแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ค่ะเอว่าเดี๋ยวเราไปฟังคำยืนยันของจริงจากพี่ๆเกษตรกรกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับเชิญครับ
ก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับมันก็ใช้พวกสารเคมีเยอะเนาะต้นทุนมันก็สูงครับต้นทุนสูงแล้วก็มัน สุขภาพเราไม่ดีครับมันมันก็ใช้แต่พวกสารเคมีนะครับ พอระยะหลังเข้าร่วมโครงการตรงนี้มันมันก็จะดีขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายเราลดลงนะครับ มันส่วนที่ได้มันก็จะเหลือมากขึ้นสุขภาพเราก็ดีขึ้นก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพอเข้าร่วมโครงการแล้วมันจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับเพราะเราไม่ได้ซื้อพวก สารคือสารยาฆ่าแมลงนะครับสารเคมีนะครับก็จะประหยัดตรงนี้ไปประมาณห้าร้อยบาทต่อไร่ครับ ก็ให้ไปอบรมนะครับปัญหาเรื่องโรคอะไรต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีมารบกวนนะครับถ้าโครงการนี้ยังอยู่นะครับเราทำไปเรื่อยๆนะครับต้นทุนมันจะต่ำไปเรื่อยๆนะครับต่ำไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆในในดินนะครับมันมันจะไม่ถูกทำลายนะครับ ผลผลิตมันก็จะเพิ่มนะครับแล้วก็ต้นทุนนี้มันมันจะต่ำลง
ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่สาวชาวเกษตรกรคนสวยค่ะ ที่เขาบอกว่าเขาอยู่โครงการนี้เนี่ยมาตั้งแต่รุ่นแรก แต่พอเจอตัวจริงสาวมากเลยไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะ นั่นก็คือพี่ปราณีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปราณี
สวัสดีค่ะ
รุ่นแรกจริงเหรอสาวจัง
จริงค่ะ
ยืนยันเลยนะ
ยืนยันค่ะ
อย่างนี้ทำนามากี่ปีแล้วคะเนี่ย
<laughs> ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วค่ะ
โอ้แล้วก็อยู่กับนามาตลอดเลยอย่างนี้ที่เนี่ยทำนาเนี่ยปีหนึ่งกี่ครั้งคะ
ใช่ค่ะ ปีหนึ่งสามครั้งค่ะ
เคยเจอปัญหาอะไรไหมคะ
มีค่ะ
ปัญหาอะไรคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ปัญหาเพลี้ยระบาด ราคาปุ๋ยยาแพง ต้นทุนเราสูงค่ะ
อืม
จากทุกครั้งที่เราทำมามันจะอยู่ที่ประมาณไร่ละ ห้าพัน พอเราได้เข้าร่วมโครงการปุ๊บ ก็อยู่ที่ประมาณไร่ละ สามพัน
โอ้ยตอนแรกพอรู้ว่าอุ้ยจะมีโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยตอนนั้นเราเชื่อไหมว่าโครงการนี้เนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วจู่ๆอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจคะให้เราตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
เราเห็นเพลี้ยระบาดในนาเรามาก แล้วเราก็เลยไปเข้าร่วมโครงการ แล้วเราก็ไปอบรม เราก็เอาวิธีการที่เราไปอบรมมาทำ
อ๋อ
แล้วแล้วมันประสบผลสำเร็จ
ค่ะ อ๋อคือเริ่มแรกเนี่ยคือเขาสอนให้เรามีความรู้ก่อนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เลยลองมาลองทำดูปรากฏว่าก็ได้ผลจริงๆแล้วอย่างนี้ประโยชน์นอกจากการลดต้นทุนการผลิตแล้วเรายังได้ประโยชน์ในด้านอื่นอีกไหมอะคะ
ได้ผลจริงค่ะ ได้ค่ะ ดินเราไม่เสื่อมค่ะ
อ๋อ
ทำให้ดินเราดี
ค่ะ
พอเราหว่านปุ๋ยไปผลออกมาก็คือข้าวเราเขียว
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนเราใช้พวกสารเคมี มันเป็นกรดเป็นด่าง ข้าวเราไม่ดี
โอ้โหแบบนี้นี่นะคะอย่าเชื่อว่าพี่ๆเกษตรกรนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านฟังแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะคงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแน่เลยแบบนี้นะคะให้พี่ปราณีค่ะฝากถึงพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่กำลังชมอยู่ทางบ้านเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านค่ะ ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ แล้วจะรู้ว่าเราลดต้นทุนได้มากแค่ไหน ความเป็นอยู่จะได้ดีค่ะ จะได้มีเงินเหลือเก็บเยอะๆค่ะ
อ๋อตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเลยค่ะพี่ปราณีค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่ป๊อปสำหรับโครงการดีๆที่น่าสนับสนุนแบบนี้นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันและร่วมกันใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีพี่ๆชาวเกษตรกรเป็นศูนย์กลางเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่ๆชาวเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องเอมากๆนะครับที่พาเราไปเยี่ยมชมโครงการการเพิ่มผลิตภาพการผลิตข้าวในพื้นที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลกนะครับที่มีการให้เกษตรกรนั้นเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับแต่ว่าสาระดีๆแบบนี้ยังไม่จบแต่เพียงช่วงนี้นะครับไปตามกันต่อที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้นะคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลงนามซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามโครงการแทรกแซงตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างสหกรณ์ที่มีสมาชิกปลูกและรวบรวมข้าวโพดและบริษัทผู้รับซื้อโดยมีคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์และผู้แทนสหกรณ์ร่วมเป็นสักขีพยานณห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมเทวราชจังหวัดน่านค่ะ โดยสหกรณ์ที่ร่วมลงนามประกอบด้วยสหกรณ์จากจังหวัดน่านและจังหวัดตากจำนวนทั้งสิ้นแปดแห่งนะคะและบริษัทผู้รับซื้อได้แก่บริษัทเทียนหงเทรดดิ้งจำกัดและบริษัทเอิร์ธเฟรชจำกัดค่ะ
ซึ่งทุกปีสหกรณ์ผู้ซื้อเช่นสหกรณ์ผู้ผลิตอาหารสัตว์สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์จำเป็นต้องใช้ข้าวโพดเป็นแหล่งโปรตีนในการผลิตอาหารสัตว์ซึ่งทุกปีก็ต้องใช้แต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนเดียวอาจจะใช้หลายๆเดือนต่อเนื่องทั้งปี มันการติดต่อระหว่างกันระหว่างสหกรณ์ผู้รวบรวมผู้ผู้ผลิตข้าวโพดกับสหกรณ์ผู้ใช้ก็คือสหกรณ์ผู้ผลิตอาหารสัตว์หรือผู้เลี้ยงสัตว์ให้มีการซื้อขายกันในการที่จะซื้อผลผลิตระหว่างกันตรงนี้ มีเป้าหมายประมาณแสนตันเราหวังว่าสหกรณ์จะได้รวบรวมข้าวโพดที่มีคุณภาพส่งต่อให้กับผู้ส่งออกที่มีคุณภาพในการดึงข้าวโพดออกจากระบบเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่เราเสริมเข้าไปในมาตรการที่ใช้สหกรณ์เป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนแก้ปัญหาเรื่องข้าวโพด
การลงนามในครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวมพลังระหว่างขบวนการสหกรณ์และบริษัทเอกชนในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสหกรณ์ที่ปลูกข้าวโพดเพื่อแก้ปัญหาข้าวโพดล้นตลาดและให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดในจังหวัดน่านและจังหวัดตากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ และในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้นะคะนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในการสัมมนาผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์และสหกรณ์จังหวัดทั่วประเทศค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงนโยบายระบบการคุ้มครองสหกรณ์และร่วมกันกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายของสหกรณ์ซึ่งการประชุมคณะกรรมการบริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะในการร่วมกันคิดเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาสหกรณ์ของไทยให้มีความเข้มแข็งและเพื่อให้พี่น้องชาวสหกรณ์มีความกินดีอยู่ดีตามอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์ค่ะสำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับปัญหาของเกษตรกรในบ้านเราทุกวันนี้นะครับก็คือการต้องแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นทุกปีแต่ว่าผลผลิตกลับไม่เพิ่มขึ้นหรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้ก็คือการทำงานในเชิงบูรณาการนะครับที่ทุกฝ่ายต่างรู้หน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองรวมไปถึงถ้าหากว่าเกษตรกรมีความตั้งใจจริงและร่วมไม้ร่วมมือกันเหมือนอย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยทำอยู่ก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตและสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าหากว่าแนวคิดนี้มีการขยายต่อไปเรื่อยๆก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยในระดับประเทศได้ดีอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้คงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามานะครับวันนี้เราคัดเลือกเป็นไปรษณียบัตรสองฉบับนะครับเพื่อที่จะส่งมอบเสื้อสวยๆจะส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับฉบับแรกมาจากคุณธีรยุทธ์นพกุลสถิตนะครับมาจากตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีเขียนมาบอกว่าได้มีโอกาสติดตามรับชมรายการของเราทำให้ได้รับความรู้ที่หลากหลายสามารถช่วยเกษตรกรในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรปลอดสารพิษเรื่องของเศรษฐกิจแบบพอเพียงทำให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและก็ขอชื่นชมสหกรณ์การเกษตรที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ให้บริการแก่สมาชิกเป็นอย่างดีทำให้ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำตาลเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่สมาชิกต้องการนำส่งสินค้าไปถึงบ้านสมาชิกเป็นประจำทุกเดือนนะครับก็ขอชื่นชมมาณโอกาสนี้ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณจินตนาอ่อนแก้วมาจากราชบุรีเขียนมาบอกว่ารายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาเป็นรายการที่ให้สาระความรู้แก่ชาวสหกรณ์และผู้สนใจสามารถนำไปใช้ต่อยอดและนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ขอให้มีรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับและทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมที่อยากจะมีส่วนร่วมบ้างก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ